เคต่อไปก็20แล้ว ไอ้เจ้าโอ๋คิวอะไรมึง20หวยเอ้ย20กูเหนื่อยอีกแล้วเนี่ย โก
ปวดขาทั้งสองข้างเจ็บล่าง
ร่างทรงกดไว้ไม่ให้เล่นหวย
กดไม่ให้เล่นหวย
ฮะ
ชอบ
ใครบอกไม่ให้เล่นหวย
ร่างทรงที่หัวหิน
ร่างทรงเอ็งมีร่างทรงในตัว
ไม่เขากด
กดไว้เล่นร่างทรงผมมึงเปิดแมสดิฮะ ร่างทรงกดไม่ให้เล่นหวยชิบหายมีด้วยเหรอวะ
เห็น3ตัวตรงยังเล่นไม่ได้เลย 10 กว่าปีแล้ว
โอ้มา นะ
เฮ้ย
ฮะ นี่หลับตา อิติปิโสภควายะมะราชาโน ไงมึงเอามึงเอาเตรียมนี่อันนี้ อันนี้อีฮะโอ้ย มายังไงเอา อีฮะ อันนี้ออกมาเอ้ยเอ้ย ออกมา อีฮะโอ้ยจะไปไม่ไป ไปไม่ไปมึง ออกไม่ออกออกไม่ออกเอ้ย เอ้ย เอาโอ้โห เฮ้ย เอาไงไป มึงจะสู้มึงจะยอม มึงจะสู้มึงจะยอม มึงจะสู้จะยอมอีฮา ไป เอ้ย เอา เอานี่ มันลองเลย เดี๋ยวเตรียมลอง ไปมาออกไม่ออกมึงโดนนะอีหา จับหน่อยจับหน่อยจับขาไอ้เหี้ยช่วยจับขาก่อน ช่วยกันนะผู้ชายมาช่วยกันไอ้เหี้ย มาทั้งมึงจับนี่ คนสองคน สักกะทาวุธออกไม่ออกสะพุสะ สะพุสะพุสะเฮ้ยมาช่วยข้างนี่ผู้ชายอ่ะใครก็ได้ไอ้เหี้ยมึง เอากระบองหน่อยกระบองเอาไงมึง สักกะทาวุธทังเวสะพุสะ สะไปว่าออกไป ออกไปสักขะทาวุธทัง สักขะทาวุธทังเอาไงมึงจะยอมไม่ยอมมึงจะยอมหรือมึงจะสู้ สักขะออกมากลับไปหาไอ้ร่างทรงนู่นออกไม่ออกไอ้ผี สักขะทาวุธทัง สักขะทาวุธทังเอาไง เอาไงมึงเปลี่ยนเล่มให้เอาเล่มเล็กแล้วปานี้สักขะทาวุธทังเอาไง สักขะทาวุธทังมึงนี่ให้เวลาคิดนานเว้ย สักขะ ไปแน่นะ ไปไหนไปหาร่างทรงเรา มึงจะไปถูกได้เกิดสักขะทาวุธทังหลุดไป หลุดไปด้วยเวสะภุสะ ออกไปด้วยออกไปสะภุสะออกไปด้วยเวสะภุสะ สักขะทาวุธทัง สักขะทาวุธทังโอมพระหุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพานะเอาพระยามนของกูนี้นะ พัดด้วยเวสะภุสะนะด้วยเวสะภุสะนะ พัดด้วยคมกระบองกูนะให้ไปถูกไอ้คนที่กระทำนะให้อ่อนอยู่ดังกบให้ซบอยู่ดังเขียดให้เหยียดอยู่ดังงูนะ ชะพระงูนี้โอมสวะสวะหาย ไอ้เอาให้หมดเอ้ยฮะ เออเออเออ แหม ขอบใจรีเจนซี่ที่เอาให้กู ขอบใจมาก เอาปล่อยไป ขอบใจรีเจนซี่ที่เอาให้กู ฮ่า โอ้โหอีห่าจะได้ไปแทงหวยโอ้โห จะได้ไปแทงหวยอีหอกหัก ไปเอาถังน้ำมนต์มาอาบน้ำมนต์อีหอกหักไปแทงหวย เอาหน้าเอาดิ เดี๋ยวกูดูไอ้ผีหลอกหรือเปล่า ฮะ หลอกกูหรือเปล่าไอสัตว์ ชอบหลอกเรื่อยเลยมึง ใกล้ๆอีกทีที่เช็คทีไอสัตว์กันผีหลอก มานี่อีหอกหักหายก็คือจะได้หายอีหาต่อไปจะโอต่อในกูปวดหัวจริงเลย ต่อเลยสองเคส อ่ะโอเคเอาน้ำมนต์มามึงหายแล้วไปเชิญผีไปแล้ว
หน้าห้องน้ำนะครับ
ห่างมาเจ้าโอมึงต่อเลย